เติมเกมถูกปลอดภัยมั่นใจเพจ Luckin Coin เติมได้ 2 ระบบทั้ง Android และ iOS สะดวกรวดเร็วทันใจ ไม่โดนแบนไม่ refund เปิดยาวนานมากว่า 5 ปี เติมวันนี้กับ Luckin Coin
สวัสดีมากครับกับสวัสดี FC ทุกคนเช่นเคยกันด้วยละกันนะครับโอเคครับวันนี้ก็ เดี๋ยวพาตั้งเนี่ยผมตั้งยังไงให้กองหลังเราเล่น แบบรัดกลุ่มนะครับรวมไปถึงเลือกกองกลางลงไปช่วยกองหลังให้มันแน่นขึ้นนะครับสำหรับการเล่นอีเวนต์อะไรต่างๆนะครับหรือรวมไปถึงการไต่ดิวิชั่นนะทุกคนอันนี้ชิน่าเน้นย้ำว่าให้ตั้งแบบนี้เนี่ยผมก็จะเป็นส่วนของตั้ง defense เนี่ยผมอันนี้จะตั้งในส่วนของ มาเกเลเล่แล้วก็ โมดิตนะครับที่ลงไปเล่น deep line นะครับส่วนเซนเตอร์แบ็ก2ตัวเราจะตั้งเป็น defense หรือว่า anchor ก็ได้นะทุกคนแล้วแต่เรานะครับแต่ว่าการตั้งแบบนี้นะครับจะทำให้ แดนกลางเราไม่เสียสมดุลนะครับผม รวมไปถึงมาเกเลเล่ก็จะไม่ได้แบบลงมาเล่นเกมรับจนไปเป็นหลังแบบ CB เนาะนะครับเขาจะอยู่ในแดนกลางนะครับ
El Barcelona hoy buscará comenzar de la mejor manera para afrontar este nuevo compromiso, al igual que el resto de los clubes.
แต่จะ โยกย้ายในส่วนของโมดิ ต ลงมาวิ่งไล่บอลนะ ครับเวลาที่แบบ เป็น โดนสวนอะไรแบบ นี้นะครับ
Es hermoso volver a disfrutar de los colores y sonidos de un estadio repleto de hinchas que estaban ansiosos porque comience nuevamente la gran fiesta del fútbol.
เวลาที่คู่แข่งบุกเรา เนาะนะครับโมดิตก็จะ ลงไปช่วยเล่นเกมรับนั่นเองนะครับส่วน ในส่วนของมาเกเล่ก็จะเล่นในอยู่ในส่วนของแดนกลางเหมือนเดิมนะ ครับ
En la ciudad de Manchester se encuentra uno de los estadios más importantes de Inglaterra.
เดี๋ยวมาดู กันครับว่าจะเป็น ยังไงเนาะนะครับผมว่าการ ตั้งแบบนี้จะได้ผลหรือว่า
La agarró genial, aquí está.
ให้ประโยชน์แบบไหนนะครับผมลูกแรกเราเอาไปก่อนนะครับ
¡Gol! Una maravilla en la definición, un verdadero golazo.
ก็เป็นการ สกัดได้นะก็จบแบบ ช้าๆนิ่มๆคมๆไปนะครับ
Un comienzo tremendo de la mano de este genio.
เดี๋ยวมาดูกันครับเนี่ย แนวที่หน้าตั้งเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของโมดิตนะครับโมดิตก็จะ
La capacidad de este futbolista es admirable.
วิ่งอยู่ในลาย แดนหลังแล้วก็รอเก็บบอลนะ
Juega con una concentración absoluta desde el primer segundo hasta el último.
ครับผม ส่วนมาเกเลเล่ก็จะ อยู่ในลาย
Sorprendió a todos con este gol desde el arranque.
แดนกลางนะครับผมเวลาที่แบบ บอลมาตกแดนกลางเขาก็ จะทำการตัดบอลเหมือนเดิมนะ
Es cierto que el último pase no fue correcto,
ครับ มาเกเลเล่จะวิ่งเลี้ยง
pero todo el mérito es del jugador que intercepta esa pelota y mete el contraataque a esa velocidad.
ลายอยู่ในแดนกลางนะครับผม ส่วนโมดิตนะครับเวลาเล่นเกม รับก็จะลงไปเล่นนะครับผมแต่ว่าเวลาที่แบบเรามีบอลนะครับเขาจะยืนสูงเลยเห็นไหมนะครับเนี่ยรองเท้าสี
El Barcelona sorprende desde el arranque. Salieron a comerse al rival, pero tranquilos,
ส้มๆนะครับผม ก็จะรอเล่นบอลอยู่ลายแดนบนนั่นเองนะครับผม
que todavía queda mucho por jugar.
แม้ว่าเราตั้งแบบนี้นะครับผมโมดิตก็จะไม่ได้สูญเสียตำแหน่งในการที่จะเติม
Reventó el arco.
เกมขึ้นมาเล่นเกมรุกช่วยเพื่อนนะครับผมก็จะทำให้
Y prueba de nuevo. ¡Gol! En partido se rompe.
นักเตะฝั่งเราเนี่ยได้เปรียบนะผมได้เปรียบในเรื่องของเกมรับแล้วก็เกมรุกด้วยนะครับคู่แข่งเนี่ยบุกยากมากยิ่งขึ้นนะ
Y deben estar lamentándose muchísimo por ese gol en contra.
ถ้าใครเจอแบบ
No, no es para menos.
กองหลังรั่วๆนะครับหรือว่าการเล่นเกมรับไม่ค่อยดีเนี่ยลองตั้งแบบนี้ดูนะครับทำให้
Confusión.
รูปแบบการรับการบุกของเราเนี่ยมันจะดูดีมากยิ่งขึ้นนะครับเนี่ยมาเกเลเล่ ก็จะ
Y vuelve a recuperar el balón.
รอเก็บบอลในแดนกลางนะครับส่วนโมดิก็จะลงไปเล่นแดนหลังแทนนั่นเองนะครับถ้าเราตั้ง
Y el desmarque, atención.
แค่
De Bruyne. La juega profunda.
มาเกเลเล่ตัวเดียวนะครับผมเล่นลายแดนรับมาเกเลเล่ก็จะลงไปเล่นเป็นหลัง 5 นั่นเองนะครับเวลาที่แบบคู่แข่งบุกเรานะครับมันก็จะสูญเสียสมดุลเวลาที่แบบต้องเติมเกมขึ้นมาอะไรแบบ
Eto.
นี้นะครับผมก็จะไม่มีตัวที่แบบตัดบอลในแดนกลางนะครับ
De Bruyne. Lam.
แต่ว่าถ้าเราตั้งแบบนี้นะครับก็จะเป็นโมดิตที่แบบลงไปทำหน้าที่ส่วนนั้นแทนนะครับ
Recibe en zona peligrosa. De Bruyne.
และเวลาเกมรุกก็ยังเติมเกมขึ้นมาช่วยเพื่อนได้เหมือนเดิมนะครับเนี่ย
Gullit.
อย่างจังหวะไหนที่โมดริชล้มอยู่นะครับ
Ya estamos sobre la media hora del partido.
มาเกเรเล่ก็จะลงไปซ้อนให้ ซึ่งมันจะมีตัวซ้อน2ตัวนะครับถ้าใครเล่นหลัง4อยู่เล่นแบบนี้เข้าไปมันจะกลายเป็นเล่นหลัง5หรือ6นะครับผม
Es de manos. Tonali.
ลองปรับเปลี่ยนดูนะครับผมถ้าใครยังเจอปัญหาที่แบบ
Está habilitado. Buen corte.
กองหลังไม่ค่อยช่วยกันดีอะไรแบบนี้นี่ผม
Excelente.
เรา
Rechaza el balón para salir del ahogo.
เลือกในส่วนของ กองกลางลงไปช่วยเล่นนะครับผมจะทำให้
La pelota la controla Kagawa.
ได้แดน หลังของเราแน่นนะครับผมพอได้สวนนะครับผม
Revienta la pelota sin sutilezas.
ก็จะมี ตัวเติมเกมรุกเหมือนเดิมนะครับ
Está atento y corta.
โมดริชก็จะยัง
Anunció el pase y se interpuso bien en la trayectoria.
วิ่งขึ้น หน้าเหมือนเดิมนี่เห็นไหมนะครับวิ่งเข้าลายตรงกลางมาแล้วนะครับ
Makelele. Rosicky.
แล้วก็ทำชิ่งกันต่อ ไปนะครับ
De Bruyne.
มันจะเป็น
Mete el cuerpo, traba y gana. Se queda con la pelota.
อะไรที่แบบ ดีมากๆเห็นไหมมาเกเรเล่ก็ ยังตัดบอลได้นะครับในแดน
La filtra de carrera.
กลางคู่แข่งก็จะบุก
Juega el balón hacia atrás y vuelven a empezar.
เรายากมากยิ่งขึ้นนะครับ
¡Qué gran oportunidad!
แล้วโอกาสในการจบเราจะมีเยอะมากกว่าครองบอลได้มากกว่านะครับเก็บบอลได้เยอะมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ
Totti. La juega bien hacia adelante.
เนี่ย
¡Qué bien lo vio!
เห็นไหมนะครับโมดริช
¡Atención!
ก็ลงมาซ้อนนะครับผมกุ
Llega justo para interceptar.
ลิตเมื่อสัก
Intuyó el envío y se la jugó.
ครู่นะครับผมทำให้คู่แข่งเนี่ยยากที่จะมีตัวออก
Rosicky.
บอลนะครับผมเนี่ยเห็นไหม
Linda pelota, qué bien lo vio.
แล้วก็ยังเติมเกมรุกขึ้นมาจ่ายให้เมสซี่ได้จบอีกนะครับจังหวะนี้
Aprovecha la posibilidad. Goles.
สำหรับการตั้ง แบบนี้ก็มีทั้งประโยชน์และ
Lo separan tres goles. Tiene prácticamente el partido en el bolsillo.
ก็ จะ หาข้อเสียที่ก็ยังมองไม่เห็นนะทุกคนแต่ว่า
Un golazo de contraataque letal.
มันค่อนข้างที่จะเป็นประโยชน์นะครับคลิปนี้ก็เลยอยากเอามาแชร์นะครับเพราะว่า
Impresionante la velocidad con la que atacan.
ลองตั้งดูเหมือนกันว่ามันจะออกมาในลักษณะไหนอันนี้เป็นคลิปแรกเลยนะครับผมถ้าใครเจอปัญหาที่แบบกองหลัง ยังมั่วๆซั่วๆกันอยู่ลองตั้งแบบนี้ดูนะครับเผื่อเกมรับของเราจะแน่นขึ้นแล้วก็มีเกมรุกที่ดีนะครับผมสำคัญเลยก็เกมรุกเราต้องดีด้วยนะครับการเล่นแบบนี้ก็จะตอบโจทย์มากยิ่งขึ้นครับผม
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม